สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกทุกคน เบิ่งป้าอ้อยไปสอยหมากยมมา จะตำมะยมให้เชฟอ้วนกินเนาะจ้ะ เชฟอ้วนนั่งเฮ็ดงานแล้วเพิ่นจักง่วงเนาะ ตำได้อันนั้นแล้ว ก็เลยไปจับกล้องมาถ่ายให้ FC เบิ่งเนาะจ้ะ มากินตำมะยมนำกันเนาะ ลูกมัน เห็นลูกเล็กๆแบบนี้นะ อย่างเปรี้ยวเลยนะจ๊ะ นี่ป้าอ้อยไปสอยมา อยู่ต้นที่ป้าอ้อยเคยถ่ายลงให้เบิ่งแล้วเนาะจ้ะ มะยมลูกเล็กๆ แต่เปรี้ยวสุดยอด ป้าอ้อยจะตำใส่ปูเนาะจ้ะ ไม่ตำเผ็ดเท่าไหร่ กลัวปวดท้อง เมื่อคืนนี้ก็ปวดท้อง ตำใกล้สิแหลกแล้วนะจ๊ะ แต่ว่าขอตำให้มันแหลกๆกว่านี้จักหน่อยเนาะ เสียงเชฟอ้วนเฮ็ดงานเนาะค่ะ เดี๋ยวป้าอ้อยขอตำก่อน มาจ้า มาตำ มาต่อกันเนาะจ้า เมื่อกี้นี้ป้าอ้อยก็แกะปูมา อันนี้ก็ปูของเฮาเนาะจ้า แกะปูแป้นมาเรียบร้อยแล้วเนาะจ้าเนาะ อันนี้ป้าอ้อยเอาน้ำตาลกับชูรสใส่ลงไปแล้วเนาะจ้า ใส่ชูรสกับน้ำปลา ไอ้น้ำตาล เฮาก็มาโขลกโขลกโขลกเนาะ ว่าสิบ่เผ็ดก็คือสิเผ็ดคือเก่าแล้วเนาะจ้ะ ขอโทษในความส่ายไปส่ายมาเนาะ ป้าอ้อยก็ได้ใส่ชูรสลงไปหน่อยนึงเนาะจ้ะ ถ้าบ่พอแล้วเราค่อยใส่ใหม่ กล้องมันไม่โฟกัส แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าลงไป ใส่หลายมันก็สิเค็มซะแล้วเนาะ ป้าอ้อยยังบ่ใส่น้ำปลาเด้อจ้ะ เพราะว่าปูดองน้ำปลาอาจจะเค็ม ป้าอ้อยก็เลยจะใส่แค่น้ำปลาร้าก่อน ถ้ามันเค็มก็สิได้ทุบหมากยมลงอีกเนาะ ยั่วยั่วยั่วกันนะจ้า เป็นตาแซ่บขนาด อุ๊ย กระเด็นกระดอนใส่ขา นี่เนาะจ้ะ ป้าอ้อยก็ไปเอาปูมาใส่ ป้าอ้อยจะบ่ตำเนาะ เอาสากออกก่อน เพราะว่าหยังติ เดี๋ยวปูมันสิมุ่นเนาะ ป้าอ้อยเอาปูเทลงเมื่อกี้นี้ คนเอา ตำมะยมจวดๆ แซ่บๆ มาเด้อจ้ะ มากินกับเชฟอ้วนกับป้าอ้อย ผู้ใดอยากตาแจ้งก็มากินนำกัน เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บบ่คะ เบิ่งแหน่นี่ พุ้นน่ะ เดี๋ยวป้าอ้อยสิให้เชฟอ้วนเป็นคนจบคลิปให้เนาะจ้ะ <laughs> เป็นคนจบคลิปให้ ให้เพิ่นตักซดตำมะยม เดี๋ยวป้าอ้อยเอาใส่จานก่อนเนาะจ้ะเนาะ เอามาตักใส่จานกันเลยนะจ๊ะ จานสวยๆ พี่สาวส่งมาให้ กล้องป้าอ้อยคือมืดๆ เนาะ สีบ่สด ตำมะยมเฮา อยากจะบอกว่าแซ่บมาก คันป้าอ้อยท้องดีคือแต่ก่อนนี่ ป้าอ้อยก็สิกินตำส้มโชว์ FC อยู่ดอก เดี๋ยวนี้ท้องป้าอ้อยบ่ดีเนาะจ้ะ ท้องบ่ดีคือแต่ก่อน เวลาปวดมันบ่เป็นตาฮอดย่างไปไสเลย มันเจ็บเกร็งเนาะจ้ะ นี่เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวป้าอ้อยจะให้เชฟอ้วนชิมให้ FC เบิ่ง หนึ่ง เชฟอ้วน ตักชิมให้ FC ดูซิ เป็นตาแซ่บบ่ เบิ่งเด้อจ้ะ เบิ่ง โฟกัส ปู วาบ แซ่บไหม เงิน <laughs> เปรี้ยวพอดี จ้า สำหรับคลิปนี้ เบิ่งโฟกัส สำหรับคลิปนี้ป้าอ้อยก็ขอลาไปก่อนเนาะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้เราสองคนด้วยนะจ้า เดี๋ยวเชฟอ้วนก็จะทำงานต่อเนาะจ้าเนาะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ